ทีนี้ก็คงจะต้องถามถึงเนาะเพราะว่า ม้าเอ้ยไม่ใช่ม้าพี่ม้ากับหมิงมอม้าเหมือนกัน ก็แต่งงานกันมาครบหนึ่งปียังอะเกือบเกือบ
จะครบแล้วค่ะ เดือนพฤศจิกาก็ครบปีนึงละ
จากความรู้สึกของการเป็นแฟนที่เล่นดนตรีด้วยกันค่ะจนตอนนี้เนี่ยอ่ะไม่ใช่แฟนแล้วเป็นสามีภรรยากันละ
ค่ะ ค่ะ
มันแตกต่างกันไหมคะ
เอ่อก็รู้สึกว่าเราจริงจังมากขึ้นแล้วกันค่ะ แต่ถ้าถามว่ารักมากขึ้นไหมเอ่อเรารักมากขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
อ่าใช่เพราะว่าโปรไฟล์ใน Facebook นี่แบบหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงมากเลยอ่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ย ก็รักเอ่อแต่ว่าถามว่ารู้สึกดีขึ้นไหมก็รู้สึกดีตอนแรกหมิงก็ไม่คิดว่าการแต่งงานมันจะดีขนาดนี้
คือรู้งี้แต่งมาตั้งนานแล้ว
ค่ะใช่
แล้วพี่มาคะ
ครับ
ถ้ารู้อย่างเงี้ยเนี่ยแต่งมาตั้งนานแล้วไหมคะ
ใช่ครับ คือ
จริงเหรอ
ตอนแรกยังไม่คิดเลยว่า อ๋อ เราจะได้แต่งงานเหรอ อะไรอย่างเงี้ยมัน
เออ เอออ๋อ
มัน มันตื่นเต้นมาก
เออฮะ จ้าจ้าจ้า
ต้องมีอ๋อเดี๋ยววะ
เหมือนแบบว่า ผม ผมคิดว่าแต่งงานนี่ตื่นเต้นมากกว่าไปเกณฑ์ทหารอีกนะ
ฉี่อะฉี่อะคนละฉี่
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ตอน ตอนผมเกณฑ์ทหารผมไม่ตื่นเต้นเท่านี้เลย
อ๋อ
และอันนี้
พอได้ใบดำ
อันนี้แล้วแต่ความรู้สึก
แล้วแต่งงานมันตื่นเต้นยังไงคะพี่มา
มันมัน
มันจริงจัง
ใช่ มันเหมือนแบบว่า
มันเป็นอะไรที่
มันบอกไม่ถูก มันตื่นเต้น
มันเหมือนกับว่าชีวิตเราจบแล้ว
ทำไมอ่ะพี่กันพี่มาเขามีบ่นให้พี่กันฟังปะ
ครับ
มีมีบ่นไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอ๊ะ
ไม่มี
เหรอ
ไม่มีหรอก
โอ้ไม่มีไม่มีแหมหมิง
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
อ่า
ไม่มี
นี่
นี่
แต่ว่าก็คือรู้สึกดีแต่งงานเราก็ดีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ มันเหมือนแบบ
อืม
มุมมองอะไรก็เปลี่ยนไปหมดเลยครับ
เล่นดนตรีสนุกขึ้นไหมคะ
สนุกขึ้นครับ
สนุกขึ้นเอาแล้วอย่างถามหนุ่มๆสองคนอย่างเวลาที่เขาทะเลาะกันแล้วเขาไปขึ้นคอนเสิร์ตอารมณ์เปลี่ยนไหมคะ
ครับ
ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นั้นครับ
เหรอจริงเหรออ๋อแล้วไป
ยังครับ
ก็
ผม
ก็ดีรู้จักหน้าที่คง
อ๋อคือแบ่งแยก
ก็ อืมก็
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นหมิงหมิงก็จะแบ่งแยกได้
มันก็
อยู่แล้วค่ะเคยเคยมีครั้งหนึ่งมั้ง
อยู่แล้ว จริงมากแบบทะเลาะกันแรงๆ
ครั้งสองครั้งแต่ไม่แน่ใจว่าพี่กันกับโบทรู้หรือเปล่า
อ่ะ อ๋อ
เออเพราะว่าหมิงเราเก็บอาการ
อ๋ออ๋อ
หืม
นี่
เราเคยมีทะเลาะกันด้วยเหรอ
ฮะ
เราเคยมีไหม
อ๋อไม่เคยเขาอย่าอย่าเคยเลยอ่ะ
นานแล้วอะ ไม่แน่ใจค่ะจำไม่ได้จริง
พูดง่ายชีวิตคู่มันดีมาก
ๆก็ดีดีมากจริงๆค่ะค่ะ
ดีมาก อืมแล้วอย่างนี้โบ๊ทกับพี่กันคิดว่าจะมีชีวิตคู่เลยไหมคะ
ยังครับต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆครับ
อ๋อตอนตอนอ๋อตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วลูกได้หลายจะเป็นแสนแล้วนะเห็นแบงค์พันเป็นปึกเลยกลัวคนยืม
งกครับช่วงนี้ พูดไม่ได้ครับ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้
พูดไม่ได้หมดแล้วเมื่อกี้รถเสียนะคะ
อ๋อเอาแล้วอย่างนี้เราอยากแต่งงานเลยไหมคะเราเห็นเขาแบบนี้
ก็ถ้าพร้อมก็แต่งนะครับผม
นี่ถ้าถ้าเกิดมีแบบแต่งถ้าเกิดเอาแฟนมาเข้าวงด้วยไหมคะจะได้เป็น
ดูลูกพร้อม
เต็มแล้ว
สมาชิกในวงไงอ๋อวงเต็ม
เต็ม
ใช่
เคยเคย
ก็ดี
เออเออใช่ใช่
ครับ
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นภาระของลูกหลาน
ทำไมอ่ะ
อย่าครับ
ไม่เอา
แฟน
ไม่เอา
คือ
เขาเอาดีทางด้านการทำขนมอะไรอย่างงี้ขนมเค้กทำอะไรอย่างงี้
อ๋อให้ไปทำตรงนู้นดีกว่า
ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้
มาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำขนมไม่ไม่ถนัด
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีหนุ่มมาจีบผมนี่เกียดเคลียร์
ไม่ได้หรอก
นี่อ๋อเราหึง
เปล่าครับคืออยากไปคนเดียวไงไปกับวงไม่อยากให้แฟนไปด้วย
แหมอุตส่าห์ปูซะดี
มันเป็นสิ่ง
นี่ถามจริงเหอะอันนี้เป็นรายการแรกป่ะที่ถามอะไรเรื่องเรื่องแบบเนี้ย
อ่าใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ว่าคือรายอื่นเขาเขาไม่รายการอื่นเขาเขาไม่อยากรู้ตรงนี้เลย
ใช่แล้วก็จะไม่ได้เจาะลึกปกติก็จะฝากซิงเกิลเฉย
อืมก็ถึงไปบอกแล้วนะคะบอกหมิงนะคะว่าเฮ้ย ออกรายการหนมเตยหนมเตยไม่ไม่พื้นนะหนมเตยลึกนะ เนอะเพราะนี่ครั้งที่สามแล้วใช่ปะเป็นวงแรกแล้ววงเดียวนะคะที่
ๆใช่ใช่
Speed Up เอามาออกสามรอบ ปกติเนี่ยรอบเดียว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ ก็รู้จักกันแล้วก็โอเค อันนี้สามรอบ
ขอบคุณมากค่ะ
รอบนี้เลยต้องลึกไงลึกไหมวันนี้
ลึกลึก
นี่ลึกแล้วเหรอรู้สึกยังไม่ลึกเลยนะ ก็เดี๋ยวพอเถอะอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ให้เล่นโชว์จริงๆเนอะเพราะว่าที่นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ Music Farm
อ่าฮะ
ที่นี่เป็นที่แรก
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่ก่อนนะตอนนั้นหมิงมาซ้อมที่นี่ก่อนเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะมาทำเพลงเลยค่ะ
หรือว่า อ๋อมาที่นี่คือมาทำเพลง
ใช่
อืมก็คือเป็นรวมกันมาแล้วก็มาทำเพลงที่นี่อยู่แล้ว
อ่า คือมีมีเพลงมาแล้วก็มาคุยกับพี่เฟียส
พอดีรู้จักกับพี่เฟียสเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อตอนนั้นเป็นเพลงอะไรบางเวลา
หมิงหมิงรู้จัก
ตอนนั้นภวังค์ค่ะซิงเกิลแรกเลย
อ๋อเพราะว่า
ค่ะ
อืมก็เลยมาคุยกับพี่เฟียสก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมารู้จักพี่เฟียสจริงๆคุณผู้ชมรู้จักพี่เฟียสอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเราก็เคยได้มาที่นี่อยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยพา Coconut Sunday มามาเห็นอย่างนี้ยังไม่เคยก็เป็นว่าเดี๋ยวให้ Coconut Sunday โชว์ดีกว่าว่าเวลาที่เขาซ้อมสนุกสนานขนาดไหนค่ะ
ฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง จะเดินก้าวไป ล้มก็ลุกขึ้นใหม่ เมื่อใจมันต้องการใจมันต้องการจะร้องเป็นเพลง ลมที่ซัดมาเมื่อลามันต้องไปแต่ใจยังอยู่ที่จุดหมายชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah And in the name of love In the name of love รักที่ทำให้มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวันจะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน Yeah ทิ้งมันไป อดีตที่ทำให้ใจไม่มีเรี่ยวแรง และจะโน้มตัวไป สู่ชีวิตใหม่ให้รักนำทางแต่ใจต้องการแต่ใจมันต้องการจะร้องเป็นเพลง ลมที่ซัดมาเมื่อลามันต้องไปแต่ใจยังอยู่ที่จุดหมายชีวิตของ องเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah And in the name of love In the name of love รักที่ทำให้มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวันจะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน Yeah ชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah And in the name of love In the name of love รักที่ทำให้มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวันจะไม่เป็นแค่คนเคยฝันชีวิตของเราต้องใช้มัน Yeah ชีวิตแค่ครั้งเดียวต้องใช้มัน Yeah And in the name of love In the name of love รักที่ทำให้มีพลังจะเติมเต็มวันทุกวันจะไม่เป็นแค่คนเคยฝัน Yeah.
เต้นดีมากอ่ะ ตอนนี้ต้องเข้าสู่ช่วงสาระแต่ไม่มีสาระนะคะ คือด้วยความที่ Coconut Sunday ก็ถือว่าเป็นวงดนตรีของคนรุ่นใหม่ใช่ไหมก็มีแฟนเพลงเดี๋ยวนี้ก็ไป go inter แล้ว ไปญี่ปุ่งญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเนอะเวลาที่น้องๆมองพี่หมิงอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะเล่นเขาเรียกอะไรนะ ลืม
คีย์บอร์ดสะพายคีตาร์คีคีเหมือนคีย์บอร์ดใช่ป่ะคะแล้วก็ต้าแบบกีตาร์เป็นคีตาร์
คีย์บอร์ด อืม อ๋อคีย์ตา
คีตาร์
คล้ายๆกีตาร์แต่เป็นคีย์
แต่เป็นคีย์
ทำไมหมิงถึงเล่นอันนี้นะ
เพราะว่าหมิงรู้สึกว่าตอนที่ทำ Coconut Sunday ขึ้นมา
จ้ะจ้ะมันยังไม่มี
เอาจริงๆเลยอ่ะหมิงยังเล่นไม่ไม่เป็นเลยตอนซิงเกิลแรกๆซิงเกิลแรกอ่ะหมิงยังเล่นไม่เก่งเลยคือตอนหมิงก็ไปเรียนแต่หมิงรู้สึกว่า
เอาเหรอ อ๋อเรียน
อยากให้วงแบบมี sound ที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วเราก็ไม่ได้อยากหาสมาชิกเพิ่ม
อืม อ๋อเพราะมันเปลืองงบ
ฮะ
<laughs> เกี่ยวเปล่าไม่เกี่ยว
เปล่า อ่าหมิงก็อ่ะงั้นหมิงเล่นเองแต่ว่าหมิงก็ไม่อยากเป็นนักร้องที่อ่ายืนยืนเล่นเพราะว่าหมิงหมิงชอบชอบเดินไปมาเป็นคน
ร้องเฉยๆอ๋อ คือมูฟบนเวที
ใช่ก็เลยเอ้ย
อืม
พอมารู้จักเครื่องดนตรีชิ้นนี้เอ้ยมันเป็นคีย์บอร์ดแล้วมันเป็นคีย์บอร์ดสะพายมันเท่ดีอ่ะแล้วพอเราสะพายมันก็เออมันก็ดีรู้สึกว่า
เท่ มันดูสวยด้วยเนาะ
มันรู้สึกว่ามันเข้ากับกับตัวเอง
เฮ้ยแต่พูดจริงๆแล้วหมิงเป็นนักร้องคนเดียวที่เล่นคีย์คีตาร์
กีตาร์คีย์บอร์ดสะพายใช่
ตอนแรกๆที่เล่นไม่เป็นนี่หมิงปรึกษาใครไหมในวงว่าแบบหมิงหมิงจะเล่นพี่ม้าบอกว่าโอเคจ้าที่รัก
ปรึกษาพี่ม้าก่อนเลย พี่ม้าบอกเอาเลย ใช่ พี่ม้าบอกว่ามันเท่ดี แล้วก็ไปฝึกมา ไปไปไปให้ไปฝึกก็
เรียนนานไหมจ๊ะเรียนนานไหม
เรียนนานเหมือนกันนะคะ กว่ากว่าจะ
ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เหมือนกับเรียนเรียนเป็นปีอะค่ะ เรียนแล้วก็
อืม
เรียนไป แต่ว่าพอดีเราเล่นดนตรีกลางคืนด้วยไง
อ๋อ
เราก็มีโอกาสได้เอาไปไปไปเล่นจริง
ได้ไปใช้
ใช่
ก็ได้ฝึกแต่พูดง่ายๆการเล่นดนตรีกลางคืนทำให้เราเก่งขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะทำให้เรามั่นใจขึ้น เพราะไม่งั้น อ่า
อ๋อ
เพราะว่าหมิงพอเราสะพายมันบ่อยๆ ได้เล่นมันบ่อยๆ เก่งบ้างไม่เก่งบ้างยังไง
มันก็คุ้น
เราก็เหมือนกับเราคุ้นชินเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตจริงๆก็เราก็ไม่ได้ประมาอะไร
อื
จำได้เลยว่าตอนที่เอาไปเล่นครั้งแรกๆนี่หมิงโอ้ย
ม
เล่นผิดเล่นถูกเนี่ยทุกคนมีความอดทนมาก
เขาเวลาเราเล่นผิดทุกคนในวงรู้ไหมคะว่าผิด
รู้ รู้ค่ะ
อ๋อรู้เหรอ
รู้ แต่ว่าเขาก็ เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนคนฟังรู้หรือเปล่าไม่รู้
แต่คนฟังไม่รู้
แต่แต่แต่วงจะไม่ทำให้แบบ
แต่เราอะรู้ ไม่ทำให้ใครแป๊ก
ให้รู้ว่ามันผิดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อ๋อเออแล้วเราจำโน้ตได้ยังไงอะเหรอ
ก็ตอนฝึกนี่ก็คือ พอดีได้ได้ครูดีด้วย ครูนี่ก็เป็นมือคีย์บอร์ดของวงทีโบนนะคะ
อืม
เป็นอ่าเป็นผู้หญิงชื่อจ๋า เขาก็สอนดีมากคือสอนตั้งแต่ให้ไล่สเกล ไล่หมดแล้วก็ให้
อันนี้คือโดบเหมือนปกติป่ะจ๊ะ
เหมือนเหมือนเหมือนปกติค่ะแล้วก็ไล่สเกลไล่แบบอ่าอะไรนะ เห็นไหมไม่ได้ฝึกนาน
โดเรมีฟาก็คือเหมือนปกติ
ใช่แล้วก็ก็คือสเกลหมด แล้วก็มีการแบบว่า เนี่ย เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
เป็น position
เออเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเสร็จแล้ว
อืม
อ่า พอมาได้ครูอีกคนนึง
ครับ
ก็เขาเล่นคีย์บอร์ดสะพายเหมือนกัน ชื่อมิวที่อยู่วงวงโกเลสนะคะ
ค่ะ
เขาก็มาสอนว่า เออ คือตอนแรกอะหมิงเล่นสองมือไง แต่คีย์บอร์ดสะพายกับคีย์บอร์ดธรรมดามันไม่เหมือนกันไง
อืม
แล้วพอเราเล่นไปเราร้องไปเราก้มดูไม่ได้ เราก็แล้วเราเป็นคนเราเป็นนักร้องนำด้วยเราก็ต้องไม่มอง
อ๋อต้องจับ เออใช่จะมานั่งมองคีย์บอร์ดก็ไม่ได้
ใช่ไหม อ่าแล้วเราต้องก้มอะไรไม่ได้
เราก็เปลี่ยนนักร้องนำไงคะ
ก็ ไม่ได้ อันนี้อันนี้ยิ่งไม่ได้เลย อ่า อ่าก็เลยพอดีมิวก็เขาก็สอนว่าให้ให้เรา
<laughs>
transpose ให้เอ้ยให้เราให้เราพลิกกลับ
อืม
สมมุติว่าคอร์ด C จับอย่างนี้
จ้า
สมมุติว่าเราเล่นคอร์ดอ่ะสมมุติว่าเราเล่นคอร์ด G อยู่ ถ้าเราจะมา C ใช่ปะ
อืมอืมอืม
แล้วเราร้องเพลงอยู่เราต้องก้มเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย เรามาตรงนี้ไม่ได้เราก็
อ๋อ จ้า
ก็เปลี่ยนมาแค่นี้ เออแล้วก็อย่างนี้
อ๋อ อันนี้เราเล่นแต่คอร์ดไม่ได้เล่นเมโลดี้แบบโดเรมีฟาซอนเล่นยิงแค่คอร์ด
ไม่ไม่เพราะหมิงเพราะพี่กันโซโล่อยู่แล้วไง
อ๋อ
หมิงก็แค่ทำให้มี sound อุ่นๆของคีย์บอร์ดลองลองไว้ไม่เด่น
อืมอ๋อ
แต่ว่าทำให้เหมือนเป็นบรรยากาศของเพลงมากกว่า
ให้ดูดี
ให้เป็นบรรยากาศของเพล
<chuckles>
งค่ะ
ใช
เพราะว่ามั่นอย่างอย่างเพลง In the Name of Love อย่างเงี้ย ก็ถ้าไม่มีคีย์บอร์ดมันก็จะไม่มีแบบมันจะไม่อุ่นอะ
มันจะไม่อุ่น
มันจะไม่มันจะไม่แบบ
อ๋อ
ไม่นุ่ม อ่าใช่ถ้าถ้าถ้า
อ๋อเพลงนี้คุณเป็นคนแต่งเองด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ หมายถึงว่าขึ้นเพลงมาก่อนอ่า
อืมอืมอืม
ร้องเนื้อมาก่อน เนื้อเพลงมาก่อน
มีเนื้อเพลงมาก่อนดนตรีอย่างเงี้ยเหรอจ๊ะ
อ่าใช่มิงก็ฮัมมา
หมิงเป็นคนแต่งเนื้อ
ใช่
เก่งเนอะ เออเฮ้ยสวยด้วยเก่งด้วย
<laughs>
เออเออเออสุดยอด
ไอ้สวยนี่ก็โอเคขอบคุณค่ะ
เอาค่าชมมาเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ